Late นะ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งวางสายน้อง น้องปอบสุดๆ อ่ะพี่เตยขออนุญาตมาชี้แจงสั้นๆ เพราะว่าพี่เตยต้องรีบไป สัมภาษณ์งานต่อ ฝากกระจายต่อด้วยนะ ประการแรกคือขอโทษ inter fan ขอโทษทุกคนนะคะ รวมถึงขอโทษน้องด้วย เมื่อกี้โทรไปขอโทษน้องมาแล้วแบบฟรีน ซับเจ้อะจริงๆอะความกลัวอันดับแรกคือหนึ่ง กลัวอยู่แล้วเราเลยจ้างพี่จ้างทีม translation ที่แปลให้ Netflix เลยนะ เพราะด้วยความกลัว พี่จ้างทีมที่เขาแปลให้ Netflix และอักษรจุฬาอันดับหนึ่ง แล้วมาพลาดตรงนี้ พี่ขอรับผิดแทนทีมทั้งหมด แล้วก็ จะบอกว่าเช็คเทปภาษาไทยเช็คสุดๆ ภาษาอังกฤษเขาเป็นคนลงซับให้ระบบ อันนี้คือคลิปซับ คลิปแรกของ Teayii คลิปซับเนี้ยเพิ่งลงเป็นคลิปแรกแล้วระบบก็คือเราอัพคลิปไปเราเช็คภาษาไทยเรียบร้อย เขามีหน้าที่แปล แล้วพี่อ่ะจ้างอ่ะ บอกเลยว่าพี่เลือกทีมนานมาก พี่อ่ะ ตกใจมากเพราะว่าเราก็เลยโทรคุยกับฟรีนเมื่อกี้ บอกว่าฟรีนขอโทษ แล้ววันนี้ที่ออกมาพูดอ่ะ อยากขอโทษทุกคน sorry for mistake all the mistake นะคะ แล้วก็ we are all fix it already นะคะ แล้วน้องก็บอกพี่เตยเรียบร้อยเช่นเคยว่าพี่เตยไม่เป็นไรเพราะว่ามัมหมี่หนูอ่ะช่วยพี่เตยแปลแล้วแล้วตอนแรกอ่ะเจ๊ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราอ่ะเช็คกันสุดๆเลยนะ แต่มาพลาดตรงที่คนส่งซับอ่ะ เขาต้องเป็นคนลงซับ แล้วทีมซับอ่ะ จ้างจากคนที่แปล Netflix เท่านั้นคือจ้างมืออาชีพ แต่เราจะไม่ว่าใครทั้งสิ้น เพราะว่าทุกอย่างมัน under ชื่อพี่ ฟรีนโอเคมากฟรีนขำแล้วก็บอกพี่เตยว่าพี่เตยเลิกเครียดได้ไหมเพราะว่ามัมมี่หนูแปลให้เราฟรีนขำใหญ่เลยฟรีนบอกว่าไม่เห็นมีอะไรพี่ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่เตยแค่ซับผิดแล้วแต่คนที่เครียดคือพี่เตยไปบอกฟรีนเจ๊ขอโทษเพราะคลิปที่เราคุยกันมันดีมาก คลิปที่เราคุยกันมันดีมาก แต่มันไปตายอีกคำนั้นอะซึ่งมันไม่ควรไง แล้วฟรีนก็ยังขำแล้วก็แบบพี่เตยไม่เป็นไร ฟรีนโอเคฟรีนอะปลอบพี่พี่เนี่ยแหละ ที่อยากจะขอโทษทุกคน ทีมแปลพาซวยจริง แต่ว่าขอโทษนะ รับผิดใต้ชื่อตัวเอง เพราะว่าทุกคนทำงานเต็มที่ ผิดคือผิด ไม่เป็นไร พี่ขอโทษทุกคนนะ ขอโทษมากๆ ขอโทษจากใจ แล้วก็ขอโทษ inter fan ด้วย I'm so sorry for all the mistake that my team made it.
ขอโทษมากขอโทษสุดๆทุกคน I'm so sorry. Like I choose the best team for translation but still have the mistake. I'm so sorry ค่ะ เห็นปะภาษาไทยมันสวยมากอ่ะ คือการทำงานหลังบ้านอ่ะเราอ่ะ เช็คกันช่วยกันเช็ครวมถึงน้องฟรีนด้วย ฟรีนยังให้กำลังใจเลยพี่เตยลงเลย แต่ว่าทีมซับอ่ะเขาจะใส่ซับที่หลัง Oh my god ขอโทษทุกคน แล้วฟรีนก็ขำพี่เตยมากพี่เตยโทรไปหาเมาส์กับฟรีนนานมากเมื่อกี้บอกว่าฟรีนหรือเจ๊จะหลับไปเลย <laughs> ฟรีนบอกว่ามัมหมี่หนูอะ ฟรีนบอกว่ามัมหมี่หนูน่ารักมากมัมหมี่หนูช่วย ฟรีนบอกว่ามัมหมี่หนูอะ ฟรีนบอกว่ามัมหมี่หนูน่ารักมากมัมหมี่หนูช่วยพี่เตย ชื่อพี่เตย เพราะฉะนั้น strong to say sorry. I'm so sorry ค่ะ ไม่เป็นไร คือพี่อะแค่กังวลหนึ่งอะพี่แค่กังวลว่าแบบพี่กลัวจะเอฟเฟกน้อง แต่พอพี่โทรหาน้องแล้วน้องขำ พี่สบายใจแล้วแต่มันเอฟเฟกพี่ <laughs> มันเอฟเฟกพี่เพราะพี่รู้สึกว่าหนึ่งเราเลือกทีมที่เราตั้งใจเลือกทีมที่เขาเป็นมืออาชีพอะ คนนี้คือพี่ดูโปรไฟล์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอักษรแปล Netflix มาแล้วด้วย ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากเม้นให้กำลังใจน้องนะแล้วน้องก็เข้าไปเช็คให้พี่เตยด้วยพี่บอกว่าฟรีนตอนเนี้ย DM พี่ตาลายมากฟรีนบอกเดี๋ยวหนูเช็คให้แล้วฟรีนก็บอกว่าแบบไม่มีอะไรเลยพี่เตยฟรีน พี่ผิดเอง ขอบคุณทุกคนค่ะ ม้าไม่ร้องหรอกแต่รู้สึกว่า งานอะเวลามันผิดพลาดอะเรารับดีกว่า จริง มันใต้ชื่อพี่อะ แต่แค่อยากอธิบายว่า ระวังเต็มที่มากแล้วก็ยังพลาด เมื่อพลาดก็คือขอโทษขอโทษจากใจ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะไม่ได้มี เจตนาที่จะ ไม่ได้ใช้ใครแปลก็ได้อะเช็คโปรไฟล์ ระวังสุดๆ น้องขำใส่พี่เตยน้องบอกว่า พี่เตยไม่เห็นมีอะไรเลยแค่คำเดียวเอง เดี๋ยวหนูไปเช็คให้แล้วน้องก็บอกว่านี่ไงมัมหมี่แก้ให้แล้วจบ ขอบคุณค่ะ Thank you so much ค่ะเดี๋ยวช่วยหน่อยนะคะใครเมนไม่ดีเดี๋ยวจะ น้องไม่เงียบน้องพักน้องพักวันนี้น้องพัก เพิ่งคุยกันน้องพักเฉยๆ ฝากแปลให้ inter fan ด้วยนะคะกลัวพูดภาษาอังกฤษแล้วก็พี่เตยพูดความหมายผิดอันนี้ฝากแปลให้หน่อยว่าแบบขอโทษจากใจนะคะแฟนๆทุกคนนะคะรับผิดคนเดียวไม่โทษใครแต่แค่อยากเล่า process ว่า1คนแปลคือเช็คโปรไฟล์เกียรตินิยมเท่านั้น2ต้องเคยทำงานให้องค์กรใหญ่แต่มาพลาดที่เตยยี่รับผิดจบ ทั้งสิ้นไม่โทษใคร เพราะว่ามันคนละส่วนอะ ซับมันใส่ที่หลังไง เปลี่ยนแล้วค่ะ <laughs> เนี่ย inter fan ยังแบบ เหนื่อยจัง ฝากคนไทยช่วยเมนฝาก inter fan ที่เป็น real fan ช่วยเมนให้กำลังใจนะคะ แต่ว่าแบบก็ยอมรับข้อผิดพลาดอะเอาจริงผิดก็คือผิด เอาจริงป่ะ มันเหมือนเดินเดินแบบระวังอะ แต่เผลอสะดุดอะ <laughs> แล้วใครทำเจ็บเราเองเราก็ต้อง say sorry เนอะ ขอโทษทุกคนอีกรอบนะคะแล้วก็ฝาก ฝากเชียร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกระจายหน่อยนะว่าแบบ <coughs> พี่เตยขอโทษ แล้วก็คุยกับน้องเรียบร้อยแล้ว บอกน้องเรียบร้อยแล้ว แล้วน้องก็บอกพี่เตยเช่นเคยว่าแบบไม่ได้อะไรเยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย bye bye นะทุกคน ช่วยบอก inter fan แล้วขอบคุณค่ะ ไม่ร้องหรอกแต่ว่าแบบรู้สึกว่า ถ้าทีมเราผิดเราก็ต้องยอมรับอะ ขอแก้ตัว เอ้ยไม่ใช่ขอแก้ตัว ขอไอ้นี่เลย รับแก้อะไรนะข้อต่างอะข้อผิดพลาดเอง พี่เหมือนจะร้องไห้หรอ พี่แค่อยู่ ในห้างแล้วแบบเขาปิดแล้วอะดูดิ คนดูไลฟ์เยอะเลย <laughs> เป็นช้าง ไม่แล้วตอนแรกแล้วฟิล์มบอกพี่เตยไม่เป็นไรไม่ต้องไลฟ์ไปบอกเฮ้ยเจ๊ไลฟ์เลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวคนเข้าใจผิด แล้วพี่คุยกับน้องเรียบร้อยแล้ว น้องขำแต่เป็นพี่เองที่เสียงสั่น เนี่ย แฟนคลับยังเม้นอยู่เลย before you show this video should check first เช็คแล้วค่ะ มันคนละส่วนกันซับมันลงที่หลังอ่ะ แล้วเขาก็แปลด่วนมากกว่าเราจะหา contact ซับได้อ่ะ ฝาก กระจายหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ไปแล้วพี่จะไปทำงานต่อ <coughs> ขอบคุณนะคะ ฝากไปเม้นใน IG หน่อยนะคะ บ๊ายบาย ฝากเม้นเชียร์ใน IG หน่อยนะ ตอนนี้โดนถล่มสุดๆ ฉัน เครียดสุดๆ แต่ไม่เครียดเท่าจริงๆอ่ะ จะเครียดกว่านี้ถ้าไม่ยอมรับอ่ะ รู้สึกว่าเป็นทีมเราพี่เตยผิดเอง พอพี่เตยรู้สึกว่าสุดท้ายมัน under ชื่อพี่ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจมาก ขอบคุณสำหรับกำลังใจมากๆ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้ว ขอโทษอีกทีนะคะเฮ้ยเฮ้ยลืม สุดท้ายคือขอโทษอีกที So sorry for all the mistake. All of my team already fix it. I'm so sorry นะคะ